สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ตรงปกเลยค่ะ วันนี้จะพามาซ่อมจบในคลิปเดียว คลิปนี้เป็น EP 3 นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ รถใครที่มีเสียงดังแบบนี้ เสียงดังจากห้องเครื่อง เสียงดังที่ฝากระโปรงขับอยู่ดีๆ แล้วมีเสียงดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชาย ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ให้ท่านหาที่ซ่อมและให้ท่านไปดูคลิปเมียช่างนะคะ EP 1 EP 2 บอกวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนที่ท่านจะไปถึงหน้าร้านซ่อมนะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงดังมากๆเลยค่ะเนาะเมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะ ถ้ารถใครที่เสียงดังแบบนี้นะคะ มีอาการเสียงดังแบบนี้ให้ท่านแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะ
ตัวนี้
ที่หน้าปัดนะ
รูปแบตเตอรี่นะครับ ก็ดับปกติอยู่นะ แต่ว่าอาการเนี้ยไฟเขาจะไม่ชาร์จนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเขากำลังจะชาร์จ แต่ก็ชาร์จไม่ได้ เพราะว่าโมเล่เขาแตกไปแล้วนะ มันก็เลยมีเสียงนะครับ
อาการนี้คือ
ก็คือ
โมเล่ไดชาร์จแตก
ใช่เขาจะพยายามชาร์จนะ เพราะปกติเขาจะชาร์จอยู่ที่อย่างต่ำก็50-60 แอมป์นะครับ แต่ทีนี้พอโมเล่แตกเขาก็เหมือนฝืนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปถอดเปลี่ยนโมเล่ให้ดูนะครับ คลิปนี้นะ
คลิปนี้จะเป็น EP จบนะคะ ของอีก2คลิปเดี๋ยวเมียช่างจะวางไว้ให้
ก็ที่ให้ดูรูปแบตเพราะว่าเราไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ แค่เปลี่ยนโมเล่อย่างเดียวนะ
นี่ค่ะ เสียงดังแบบนี้
โอเค
หน้าปัดแบบนี้ เวลาสตาร์ทแล้วมีไฟโชว์แบบนี้ เสียที่ตรงนี้เลยค่ะ ซ่อมตรงจุดแน่นอนค่ะ ช่างทองเนาะ เพราะว่าเป็นรถของช่างทองเองค่ะ EP 1 จะบอกนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร EP 2 บอกวิธีแก้ปัญหา ถ้าท่านอยู่ระหว่างการเดินทาง อยู่บนเขา อยู่ริมถนนหาร้านซ่อมไม่ได้ เจอการนี้จะแก้ปัญหายังไงสามารถวิ่งได้ถึง 20 กิโลนะคะ เมียช่างไปทดสอบมาให้ดูแล้วนะคะ 20 กิโลขึ้นไปแน่นอน โดยที่เปิดแอร์ เปิดไฟหน้านะคะ และถ้าท่านอยากให้แบตประหยัดก็คือไม่ต้องเปิดแอร์ ใช้เปิดกระจกนะคะ เพื่อหาร้านซ่อมนะ ต้องซ่อมนะ โอเค แล้วก็เมียช่างเอารถตัวเองเลยนะคะ ทดสอบให้ FC ดูฝากแชร์ด้วยนะคะ คลิปดีมีประโยชน์มากๆค่ะ ฝากแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะ ถ้ารถท่านยังไม่เคยเป็นปัญหา แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วเป็นก็จะได้นึกขึ้นได้ค่ะ ว่าท่านจะต้องทำตัวยังไง จะต้องทำอะไรกับรถบ้างนะคะเนาะ
นี่นะครับ
คลิปนี้เป็นการซ่อมแล้วนะคะ ซ่อมแบบนี้หรือใดแบบนี้ไม่มีใครมา ให้ท่านดูแม้กระทั่งรถเราเองเราก็ไม่สามารถไปยืนจ้องช่างเขาทำได้นะคะแต่วันนี้เมียช่างมาถอดให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะว่าวิธีถอดไดวีโก้ถอดยังไงนะคะส่วนสายพานวีโก้เมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะเข้าไปดูได้เลยวิธีถอดวิธีใส่สายพานใส่ยังไงถอดยังไงเนาะ วันนี้เราก็จะมาถอดไดชาร์จให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะคะตั้งแต่เริ่มเลยนะก็คือต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะคะ
ใช่ครับ
เนาะ
ออกก่อน
ก็คืออันดับแรกให้ถอดขั้วแบตก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยกรองนะ นี่ค่ะอย่าลืมถอดขั้วแบตนะคะเดี๋ยวเมียช่างแผ่นให้ดูนะช่างทองได้ถอดแล้วนะคะ
ถอดตัวลบนะครับ แล้วเราก็คลายตัวนี้ออกเลยนะครับ
เราก็จะมาดู งานกับช่างทองละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะเนาะข้างล่างเป็นไฟนะคะช่างทองได้ ใช้ไฟ เพื่อส่องขึ้นมาเพื่อให้กล้องเห็นชัดขึ้นนะเดี๋ยวพี่จะว่าแสงอะไรเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะอยากรู้ว่าอาการของไดชาร์จ เสียนะคะโมเล่มันเสียโมเล่ลูกปืนแตกเป็นยังไงก็เข้าไปดู EP 1 EP 2 นะคะเดี๋ยวเมียช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วก็ขึ้นไว้ให้ที่ตัว i นะคะ
มีน็อต2ตัวนะ
เดี๋ยวไปถึงไดแล้วเรามาดูอีกทีได้ไหมคะช่างทอง จะได้ไม่เสียเวลาคลิปนะคะ ค่ะยกขึ้นเลยน็อต2ตัวแล้วยกขึ้นค่ะ เนาะ ก็จะบอกทุกขั้นตอนนะคะแต่ว่าตอนถอดน็อตก็เมียช่างไม่อยากถ่ายเพราะมันจะยาวนะ ไดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะปลั๊กตัวนี้นะ ใน EP 1 กับ EP 2 ต้องถอดปลั๊กตัวนี้นะคะเนาะ ปลั๊กตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะที่ช่างทองถอดเนี่ยค่ะตัวนี้นะแต่ว่าถ้ามีกรองอากาศมันก็จะค่อนข้างถอดเอามือล้วงเข้าไปยากแต่ถอดได้นะคะช่างทองถอดให้ดูแล้วนะคะ ถ้ากล้องมันจะเอียงๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมียช่างจะพยายามให้เห็น ใกล้มากที่สุดนะ
ตัวนี้พยายามใช้บล็อกนะครับเพราะว่าถ้า เดี๋ยวเขาหัวเสียนะหัวรูด
ที่ทองหลอดไฟมันแสงมันเยอะข้างล่าง เอาได้อยู่
มันก็ชัดดี
ก็ไปต่อกันเลยค่ะช่างทองก็จะถอดสายพานใช่ไหมคะ วิธีถอดสายพานก็ไม่ยากเลยค่ะเป็นลูกบล็อกเบอร์14นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถอดแล้วสายพาน เราก็ถอดไดชาร์จได้เลย
ไดชาร์จตัวนี้เขาจะติดโมเล่ตัวนี้อยู่นะต้องถอดโมเล่ตัวนี้ออกนะครับ ก็ใช้ได้นะ อ๋อ ตัวขาเบอร์14ตัวนี้เบอร์12นะครับ
เดี๋ยวนะพี่ในกล้องเห็นชัดปะ โอเค
ก็ขยับนี้เลยครับ
ไปค่ะเราไปดูกัน ลองขอ
นี่ครับชุดถอดเ
หกเหลี่ยมนี้คือเป็นชุดถอดโมเล่ไดชาร์จนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มถอดกันเลยนะคะ
ก็จะให้ดูว่าที่เขาไม่หมุนเพราะว่าเขาไปได้สองด้านนะครับนี่นะครับ
นี่ค่ะ สาเหตุที่ ทำให้เขาเสียงมีเสียงดังเนาะ
ใช่ครับจริงๆมันต้อง ถ้าด้านนี้ มันฟรีได้นะครับแต่ถ้าด้านนี้มันจะฟรีไม่ได้ครับ
มันจะหมุนไปไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันหมุนได้สองด้านเลยนะคะ
เราก็จะยิงออกนะ
เรามาเดี๋ยวค่อยมาดูของตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวช่างทองจะหมุนให้ดู ก็ยิงออกแบบนี้เลยค่ะ
ก็ นี่นะครับ โตโยต้าไทเกอร์นะครับ
โอเคค่ะ
นี่ครับ ถ้าฝั่งตามเข็มเนี่ยเขาจะหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะล็อกนะแต่ถ้าทวนเข็มเขาจะฟรีได้นะครับ เข้าไปเลย นี่นะครับโอเค ร้อย
โอเคค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ไปใส่เลยค่ะ เราจะได้สตาร์ทรถลองดูเลยค่ะเนาะ ไปค่ะ เราไปใส่เลย
ก่อนจะใส่นะครับเดี๋ยวแนะนำนิดนึง เราก็ถอยบูทตัวนี้นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะยังลองดึงออกไปเลย
นี่นะครับ เราจะทำการถอยบูทตัวนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเอาออกเราก็ใช้ขยับขยับเอานะครับ เราจะถอยนิดเขานิดนึงนะ นี่ ไว้นะครับ
มีเทคนิคใช่ไหมคะ
ก็ใช้เป็นน็อตกับลูกปืนนะครับ หรือน็อตกับบล็อกก็ได้นะครับแล้วแต่ความยาวของน็อตนะ นะครับเอาที่มันกลมๆเข้ากับ ปากของบูทตัวนี้นะครับ ก็ถอยนิดนึง นี่นะครับ ก็ถอยแล้วนะ แล้วก็คลายเลย นี่นะครับอุปกรณ์นะ เป็นลูกปืน2ตัวนะครับ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในร้านเอาง่ายๆนะครับ เราก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ โอเค น็อตตัวบนชนแล้วนะครับ ทีนี้ก็น็อตเบอร์12ข้างล่าง นะครับ จะให้ดูน็อตข้างล่างนะ น็อตข้างล่างนี้เรา <coughs> ดันเข้าไปเลยนะครับ
พี่ทองเยอะแต่ระวังตัวเลขด้วยนะตัว
ไม่เห็นนะ
เงยขึ้นอีก ขึ้นอีก
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ
อ่ะแล้วพี่ก็อธิบาย
แล้วก็ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ เอาน็อตแหย่ที่รูแล้วก็ขยับขาไป ตรงกันแล้วก็เอามือขันก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไล่ให้แน่นเลยครับ ตัวนี้ก็ให้แน่นเลยนะครับ
ไม่เห็นจ
โอเค ก็ใส่สายไฟครับ สายไฟมีเส้นเดียวนะครับ สาย6ตัวนี้ขนาด10 มิลนะครับ
เดี๋ยวนะคะช่างทองมองไม่ เดี๋ยวตีกล้อง
โอเค เสียบปลั๊กเลยนะครับ ดันเขาให้ดังแก๊ก ก็เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่สายพานกันเลย อ๋อลูกรอบลูกรอบ โอเค ก็ใส่สายพานเลยครับทีนี้ ก็เราจะเว้นตรงแอร์ไว้นะครับ ก็ของ
ตรงคอมแอร์ใช่ไหมคะ
ครับของให้หมดเลยยกเว้นคอมแอร์นะ
คล้องให้หมดเลยนะคะ เข้าที่เดิมให้หมดเลยนะ ยกเว้นคอมแอร์นะคะ
ใส่ตรงนี้นะครับ ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถมางัดตรงนี้ได้
เสร็จแล้ว สายพาน ใส่ไม่ยากเลยนะคะ ดูคลิปให้ละเอียดก็ทำตามได้นะคะ
ก็ เราก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึง ตัวลูกออกอ่ะดันเข้า
ใส่แล้วก็ต้องเช็คความเรียบร้อยด้วยนะคะ มีไฟฉายส่อง ก็จะดีมากเลยค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวใส่กรองอากาศแล้วก็ใส่ขั้วแบตก็สตาร์ทได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาลองกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ช่างทองใส่กรองแป๊บหนึ่งนะคะ
ลอง เหมือนเดิม
กรองก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ
แต่สำคัญตัวนี้อย่าไปเอาน้ำให้โดนน้ำนะครับ ตัวนี้นะ
ตัวนี้ห้ามโดนน้ำนะคะ สำคัญมาก เนาะ
ก็จะเป่าสุกก่อนก็
ช่างทองก็ไปทำความสะอาดกรองมานะคะ ทำความสะอาดได้นะคะ กรองนะ แต่อย่างที่บอกว่าตัวนี้ห้ามโดนน้ำ แค่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ขันน็อต2ตัวใช่ไหมคะช่างทอง
น็อตเบอร์12 2ตัว
นี่ค่ะ น็อตเบอร์12ตรงนี้2ตัวนะคะ
มีทั้งหมด3ตัว อ่ะนี่นะครับ ตัวนี้ก็ใส่แล้วก็ กดให้อย่างนี้นะ ตัวนี้ก็ใส่3ตัวให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเขาแตกนะครับ แรง ดูดไปเยอะนะ โอเค ใส่ตัวแบบ
ใส่ขั้วแบตเลยค่ะ พอใส่ขั้วแบตแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าปัดรถยนต์กันนะคะ แล้วก็ไปสตาร์ทรถในรถ
แบตเตอรี่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ตั้งแต่วันที่ลอง EP 1 EP 2 นะ
ตั้งแต่ลอง EP 1 EP 2 ก็ไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ อายุใช้งานแบตเตอรี่ของช่างละค่ะ
ของช่างก็
ลูกนี้เลยค่ะ ลูกนี้เลย
ตัวนี้ประมาณ1 ปีครับ นี่นะ 12.3
เดี๋ยวเราไปดู หน้ารถ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหน้ารถกัน ถ้าเสียงมันยังดังนะ นั่งอยู่ในรถก็ได้ยินนะคะ
ดูไฟนะครับ ดูไฟหน้าปัดครับ
ดูไฟหน้าปัดนะคะ แบบนี้นะ โอเคสตาร์ทเลยค่ะ
แล้วดูไฟโวลต์นะครับ กลับไปดูไฟโวลต์กันนะ
เปิดแอร์ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ
ไฟโวลต์นะ
ไม่มีเสียงแล้วนะคะทุกคน วันนี้เมียช่างก็เปิดประตูนะ ขึ้นมาแล้วค่ะ 13 แล้วนะคะ
เปิดแอร์
ตอนนี้ใช้แอร์แบบสูงสุดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่แอร์ นี่นะคะ เราต้องไปถ่ายหน้าปัดไหมคะ หรือว่าถ่าย
โอเคก็ได้เดี๋ยวเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้เปิดไฟหน้า
ช่างทองเปิดไฟหน้านะคะ ไดชาร์จแล้วนะคะ
แบตเขาก็จะค่อยๆเต็มนะครับ แล้วก็ไฟชาร์จก็จะค่อยๆชาร์จเยอะขึ้นนะครับ พอแบตเต็มเขาก็จะชาร์จลดลงอีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะชาร์จถึง14นะ
สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีค่ะเนาะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ช่างทองอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะ เข้าไปดูทั้ง2 EP ให้ครบ EP นี้เป็น EP จบนะคะ คือการซ่อมไดชาร์จรถคันนี้นะคะ มีอาการบอกมีวิธีแก้ปัญหาบอก ถ้ามีอาการนี้กลางทางคุณจะต้องทำยังไงก็เข้าไปดูนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า